เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่ออีกครึ่งหน้าก็คือแต่งหน้าเพื่อผู้ชาย ว่ามันจะแตกต่างกับข้างนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยที่รองพื้นขอใช้เป็นตัวเดิม เพราะว่า <laughs> ไม่อย่างนั้นหน้าสีอาจจะไม่เท่ากันก็เป็นได้ โอเค โดยที่เราก็จะมาเกลี่ยรองพื้นอีกครึ่งหน้า มาดูกันว่าการแต่งหน้าเพื่อผู้ชายมันจะแตกต่างจากการแต่งหน้าเพื่อตัวเองขนาดไหน อย่างเราก็จะเห็นได้ว่า ปกติแล้วนั้นผู้หญิงจะชอบ contour กับไฮไลท์เพื่อให้จมูกนั้นมันโด่ง เพื่อให้สันกรามนั้นมันชัด แต่กับครึ่งหน้านี้ที่เป็นแต่งหน้าเพื่อผู้ชายเราจะไม่ใช้ เพราะว่าเราจะแต่งหน้าพยายามให้มันเป็น natural look ที่สุด เพราะผู้ชายหลายๆคนชอบบอกว่าชอบผู้หญิงหน้าธรรมชาติ ซึ่งไอ้คำว่าหน้าธรรมชาตินั้นก็คือ แต่งหน้าแต่ไม่โทรม แต่งหน้าแต่ไม่จัด นั่นคือ natural ที่ผู้ชายบอกกัน ไม่ใช่ผู้ชายบอกโอ๊ยชอบผู้หญิงหน้าธรรมชาติ ก็คือไม่แต่งหน้าเลย อันนั้นก็คือไม่ถูก ผู้ชายไม่ชอบเด้อ ฉะนั้น <laughs> เราต้องเข้าใจกันใหม่ โอเค ลงรองพื้นเสร็จแล้ว ต่อไป คอนซีลเลอร์ ขอใช้เป็นตัวเดิม แต่ครั้งนี้คอนซีลเลอร์จะลงแค่ จึ๊บ จึ๊บ แค่นี้ That is all เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่หน้าตาดำมาก ฉะนั้นคอนซีลเลอร์ต้องเข้าแล้ว ไม่เข้าอาจจะลำบากจิตใจนิดนึงในการแต่งหน้า สำหรับคนที่ไม่มีคิ้ว การแต่งหน้าเพื่อผู้ชายตรงนี้ก็อาจจะต้องเขียนคิ้วด้วย นิดนึง แต่ไม่ต้องเขียนเยอะมาก ไม่ต้องเขียนให้ชัด เขียนให้เหมือนมีคิ้วแบบปกติเป็นพอ เสร็จละ ต่อไป อย่างถ้าเป็นปกติข้างนี้เราจะต้องลง contour ก่อน แต่ข้างนี้เราจะไม่ลง ข้างนี้เราจะลง blush เลย แล้วก็จะใช้สีอ่อนสีเดียว อ่อนกับ glitter ผสมกันกับ shimmer เพิ่มความน่ารักตรงนี้ แค่นั้น แล้วต่อไปก็คือตรงตา ตาก็ไม่ยาก ไม่ยากเลย นั่นคือ สีอ่อน ลงสีอ่อน สีอ่อนตรงนี้ ให้มันดูมีสีหน่อย แค่นั้นแหละ เราไม่จำเป็นต้อง เล่นเหมือนอย่างนี้ ทั้งหมดคือแค่ทำให้ตามีสี เสร็จละ แล้วก็อาจจะแบบ เพิ่ม glitter ลงไปนิดหน่อย เพิ่ม glitter ลงไป ให้ตาดูมีความวิงวับวิงวับ แล้วก็ เล่นหัวตาล่าง เดี๋ยวขอไปกรีดตาแล้วก็เติมลิป เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ โอเค งั้นเดี๋ยวไป แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ โอเค เจอกัน โอเค กลับมาแล้ว แล้วนี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง หน้าข้างนี้ที่เราแต่งหน้าเพื่อตัวเองกัน และหน้าข้างนี้ที่เราแต่งหน้าเพื่อผู้ชาย ก็จะเห็นได้ว่าเอาจริงๆแล้วการแต่งหน้าเพื่อผู้ชายมันง่าย และมันเสร็จเร็วมาก เมื่อเทียบกับการแต่งหน้าเพื่อผู้หญิงข้างนี้เลย ข้างนี้เราก็อาจจะแบบมี contour ตรงนี้ที่เห็นเป็นเส้นชัด ตรงนี้สันกราม หน้าผากนิดหน่อย ตรงจมูก ที่เราก็จะแบบอัดเติมให้มันดูมีสันมีดั้ง กับฝั่งนี้ที่ ไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้อง contour ไม่ต้องไฮไลท์เลย เราก็แค่กลบสิว รองพื้น แล้วก็เติมตา แล้วก็เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าอายไลเนอร์ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็แค่เส้นนิดนึง จิ๊บ จบ กับอันนี้ที่แบบ ให้ชัดเจนว่ากูกรีดนะ อะไรนะ แล้วก็เห็นไหมว่าคิ้วข้างนี้ไม่ได้เขียน ข้างนี้เขียน ลิปสติก อาจจะเห็นไม่ชัด แต่คือ ตัวของที่แต่งหน้าเพื่อตัวเองอ่ะ ก็จะแบบเติมลิปไปก่อน แล้วก็ข้างในเติมสีเข้มเข้าไป ซึ่งอันนี้คือลิปสีชมพู ปุ๊บปุ๊บ จบ That is all อ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่านี่ความแตกต่าง โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน